สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคน และสวัสดีพี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ มาพบมาพ้อกันกับผมกร กาฬสินธุ์นะครับ มาเจอกันในวันพุธที่ 22 มีนาคม ปี 66 นะครับ ในเพจกร กาฬสินธุ์ FC นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็นะครับ จริงๆ แล้วก็น่าจะให้ลงวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 ลงในเฟซส่วนตัว และในกลุ่มต่างๆ น่าจะเห็นแล้วล่ะนะ ทีนี้มันจะเป็นวางสนุกตัวเองอะนะครับ เพราะนั้นอย่าแชร์หลายพี่น้อง เอาไปแชร์หยังหลวงหลายแท้ <laughs> มันไม่เหมือนคนอื่นๆ นะ กร กาฬสินธุ์ไม่เหมือนผู้ให้แนวทางอื่นๆ ว่าเท่านี้แชร์คนละสองแชร์ สามแชร์ สี่แชร์ อันนั้นไม่ใช่นะครับ คนดูน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีเลย มันไม่นะครับ เนี่ย เพราะอะไร มันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะ ที่แชร์เยอะๆ ทุกครั้งนะ มันจะเป็นการลงกลุ่มนะ เยอะแยะ ส่วนมากเป็นลงกลุ่ม พอลงกลุ่มปุ๊บ คำว่ากลุ่มนะมันจะมีหลากหลายนะ ไอ้คนที่ลงกลุ่มบางทีเขาไม่ได้ใช้เฟซส่วนตัวนะ บางทีชื่ออะไรก็ไม่รู้ โปรไฟล์ก็ไม่มี นั่นแหละก็คือกลุ่มมิจฉาชีพเยอะแยะเลยนะครับ ในโลกออนไลน์ โลกโซเชียลเนี่ย มันไม่เปิดเผยสถานะตัวเองนะ ไม่เปิดเผยสถานะตัวเอง คือไปหลอกคนในกลุ่มนะ เยอะแยะนะครับ เพราะนั้นฝากนะ สิ่งที่เราเห็นมันไม่เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย <laughs> นะครับ เห็นคำว่ากร กาฬสินธุ์ก็จริงเนี่ย บางทีเขาก็เอารูปกร กาฬสินธุ์ตัวจริงนี่แหละไปลงนะ เข้าห้องแนวทางโน่นนี่นั่น โอ้ เยอะนะ เห็นผ่านหน้าเขียน 3 ปีแล้วนะครับ เนี่ย ไอ้เป็นแบบนี้ไม่ได้เขียนมาเนี่ย อันนี้คือของปลอมนะครับ เนี่ย เขาไปเอาของเดิมนะครับ ว่าเม็ดเดียวนะ ไอ้ลายเซ็นเนี่ยก็ใช่นะ อันนี้เห็นไหม สามตัวเนี่ยนะ อันนี้ไม่เคยเขียนนะครับ แต่เขียนเม็ดเดียวก็คือเขียนเลขให้เลย และไม่มีบอกบนบอกล่างนะ อันถ้าอาจารย์เขียนสมัยก่อน เขียนเมื่อปี 63 งวดสุดท้าย น่าจะเป็น 16 สิงหา ปี 63 ดูนะครับนะ เฉพาะวันที่เนี่ยก็ไม่ใช่แล้วนะ สมมติว่างวด 17 อย่างนี้ อาจารย์ก็เขียน 17 เดือนมกราก็เขียน 01 นะ ปี 66 ก็เขียน 66 หรือ 65 ก็เขียน 65 ไม่มี 2565 ไม่มี อันนี้ <laughs> นะ ใครติดตามนะ อันนี้คือของปลอมเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันยังไม่เหมือน อันนี้มันน่าจะเป็น ไม่ใช่มือเขียน น่าจะเป็นแอปเขียนนะครับ นะ เป็นแอปเขียนนะ ตัวหนังสือกับการเขียนเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะ งั้นฝากพี่น้องอย่า สิ่งที่เราเห็นมันไม่เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะ อย่าไปหลงนะครับ อย่าไปหลงนะ ตอนนี้นะ โดยเฉพาะในห้องแนวทางของอาจารย์นะ ก็คืออาจารย์แจ้งว่าจะวางมือแล้ว <laughs> ว่าสิวางมือแล้วนะพี่น้อง ใครอยู่แล้วก็รักษาสภาพตัวเองให้ได้ อยู่ในห้องไลน์ ออกแล้วไม่มีโอกาสได้เข้านะครับ อยู่ข้างนอกแล้วไม่มีโอกาสได้เข้า เพราะไม่รับ คือออกแล้วออกเลย ก็คือจะไปลบเขาออก จะไปปิดมันก็ยังไงอยู่ ก็คืออยู่แล้วก็อยู่เลย จะใช่เฉพาะอย่างนั้น และในเพจบางทีบางครั้ง ไม่ใช่บางทีบางครั้งจะไม่ลงแล้วนะ แนวทาง ถ้าจะมาให้ก็คือก่อนหวยออก 1 วันนะครับ อันนี้ตอนนี้ยังอยู่ประมาณนะ ภายในปีนี้แหละนะ อาจารย์ก็จะพยายาม เบื่อแล้วพี่น้อง <laughs> เบื่อไอ้นี่แหละ ไอ้ปลอมแปลงหลากหลายนี่เยอะแยะ เห็นแล้วมันไม่ใช่ มันหดหู่ไหม แล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเรา ไปต้มเป็นดอก เสียเงินเสียทองนะ ต้มตุ๋นหลอกลวงอย่างนั้นนะครับ จากนั้นก็ เดี๋ยวจะติดตามไลฟ์สดจะบอกหรอกนะ อาจารย์จะไปอยู่นะครับ หรือไม่รอดูทางช่อง YouTube นะ ที่ประมาณนี้ พอมาเห็นลักษณะนี้แล้ว โอ้ ปวดหัวนำ <laughs> ปวดหัวนำนะ ปวดหัวด้วยเด้อพี่น้อง ต่อไปเนาะ รัฐบาลนะครับ น่าจะเห็นในโลกโซเชียลในกลุ่มต่างๆ กลุ่มเฟซนะครับ หรือใน YouTube เขาน่าเอาไปลงแล้วล่ะนะครับ เพราะตัวนี้เห็นแล้วก็น่าจะเป็นตัวรู้ว่าเป็นตัวฟันนะพี่น้อง ฟันตัวนี้เนี่ย ใครยังไม่เห็นมั่ง พิมพ์รัฐบาลใบฟ้าด้วย มันจึงมีชุดรวยอาจารย์ให้เม็ดเดียวแต่ยังไม่ลงในห้องไลน์ กลัวมันไปอยู่ข้างนอกนะครับ รอสักวันที่ 27 28 ถึงจะลง เพราะเดือนนี้มันมี 31 วันนะครับ 31 วัน มันจะช้าหน่อย หวยออกวันที่ 1 นะครับ นะ ตามนี้นะ ใครที่ยังไม่เห็นทุกคนดูไหม ทุกครั้งนะ แต่ละแถวมันจะเป็นเลขหลักสิบคนละตัว แต่งวดนี้ก็คือฟันตัวเดียวคือ 1 นะครับ ฟันตัวเดียวคือ 1 มักบ่พี่น้อง บอกนะ ประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ หวยออกวันเสาร์ หวยออกวันเสาร์นะครับ ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ถ้างวดนี้หลุดนะ อาจารย์จะงดให้หน้าเพจ ให้เฉพาะห้องแนวทางนะ บอกเลยนะครับ ถ้าหลุดนะครับ ปกติแล้วนี่มันไม่เคยมีตั้งแต่ทำแนวทางมาเนี่ยเกือบ 20 ปีนะ เพราะนั้นถ้าฟังนะพี่น้องนะ มักบ่ตัวใด จะของดทำ งดลงเลยเด้อ จะให้เฉพาะห้องแนวทาง อาจารย์เน้นอยู่ประมาณนี้นะ เน้นนะครับ เน้นอยู่ประมาณนี้เด้อนะ เน้นอยู่ประมาณนี้ หาซื้อลอตเตอรี่ตามนี้แหละนะครับ ในบรรดาเลข 3 ตัวของใบฟ้านะ มีอั้น เพราะว่าลอตเตอรี่เนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 5 ใบ 700 แล้วเด้อ ไม่รู้เขาจะมาขายเท่าไหร่นะครับ ตัวหางที่ 3 นะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะ เพราะนั้นนะครับ เล่นทุกตัวนะ อาจารย์ชอบนะ ทุกตัว <laughs> แต่ชอบมากก็คือตามเลขท้ายเลข 3 ตัวนะ เพราะมันจะเข้ากำลังวันทั้งหมดนะครับ กำลังวันนะครับ วันเสาร์มี 1 มี 5 มี 8 มี 5 มี 1 มี 8 นะครับ มันเป็นไปได้หมด และเป็นวันอีหยังพี่น้อง วันเสาร์ใกล้สงกรานต์ด้วยนะ เดือนเมษา ประมาณนั้น ผมเห็นใบฟ้าเขาเอาไปลง YouTube อยู่ครับ <laughs> เอาไปลงเร็วนะครับ เอาไปไวแล้วนะ เพราะน่าจะเห็นเอาไปลงจากเฟซส่วนตัว เฟซส่วนตัวอาจารย์ลงตั้งแต่ไปซื้อลอตเตอรี่มาเนี่ย ก็แบ่งปันเพื่อนๆ เฟซได้เห็นก่อน นะประมาณนั้นนะ แชร์ไว้ดูย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังใครแชร์ไปลงกลุ่มก็ไปลบออกเด้อ เดี๋ยวจะเช็คก่อนว่า มันไปตกอยู่ที่ไหน นะ ถ้าไปอยู่ในกลุ่มนะหรือมีผู้มีหวังดีมาตอบเม้นก็จำเป็นต้องลบต้นฉบับต้นขั้วลบไลค์ออกนะครับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวค่อย จะเจอกันใกล้ๆวันนะครับในส่วนชุดรวยอาจารย์ให้หางเดียว นะครับมันก็อยู่ในชุดนี้แหละนะครับในชุดใบฟ้านี้แหละ ชอบค่อยเล่นนะพี่น้อง นะ ประมาณนี้โอเคนะครับขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปังนะครับได้เจอกันใหม่โชคดีสวัสดีครับ